นี่แหละชีวิตสิงหนาทกับไฟฟ้าเบื้องต้น คุณก็ไปใช้เองได้ที่บ้าน สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับและท่านที่มารับชมในช่องนี่แหละชีวิตสิงหนาทนะครับนะ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับนะเนี่ย จากการที่ได้ทำรีวิว นะครับ ที่จับยึดโทรศัพท์แบบสะพาย แขวนคอแล้วก็รัดอกนะ ทำการดัดแปลงคลิปที่แล้วนะครับนี่นะอันนี้ตัวดัดแปลงเพิ่มเติมขึ้นมานะนี่ มาคลิปนี้เราจะใช้งานจริงนะครับในการทำอาหาร ทำไข่เจียวแหนม ใส่ ผักอีเลิศด้วย ใบชะพูนะต้องพูดภาษากลางนะฮะ ก็มีภาคกลางหรือคนภาคอื่นๆนะดูด้วยจะได้เข้าใจง่ายๆนะ ผักอีเลิศคือใบชะพูนั่นแหละครับเนี่ยก็ไม้ตัวนี้นะ รีวิวเมื่อหลายๆคลิปก่อน นะใช้ติดเพื่อเพิ่มเสียง ให้ดังชัดเจนตลอดเวลานะครับ เอาละ เอามาใส่กันเลย นะอันแรกก็โทรศัพท์ใส่ก่อนนี่ตรงนี้นะ เนี่ย ใส่เข้าไป ลงล็อกปักเรียบร้อยดูว่าอย่าให้มันรัดปุ่มรัดอะไรนะ
Okay.
ตัวนี้ก็หมุนให้แน่นเนี่ยตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บนี่มาหมุนตัวนี้อีกนี่ นะ ล็อก นี่แน่นแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะ ช่วยปรับระดับองศานะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วก็ปรับระดับให้มันได้นะครับ มาดูภาพ ในการ ถ่ายทำนะครับว่าจะเป็นยังไง นะฮะต่อไปนะ ไปก็ใส่เข้าไปเลยครับนี่ ไป ใส่แขนเข้าตรงกลาง นะ ส่วน อ้าวสายไปไหนล่ะ โอ้ย ทำให้ไวกลายเป็นช้าใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ แน่นอนเอาให้ชัวร์ นี่ ครับ ล็อกตรงนี้เลย ปั๊บนี่ น้อยอกใหญ่ต้องการให้แน่นก็ตัดเองแล้วก็ปรับตรงนี้นะ กดที่โทรศัพท์แล้วก็เอียงดู ได้องศาตามที่ต้องการนะนี่ล็อกเรียบร้อยนะฮะใช้งานอย่างดีเลยถ้าไม่ดัดแปลงตรงนี้นะก็ไม่สามารถที่จะถ่าย กล้องหลังโทรศัพท์ได้นะ เพราะกลุ่มปลดข้างหน้าจะมองไม่เห็นเอาละครับ ต่อไปภาพจะเป็นยังไง ไปติดตามดูได้เลยครับผม
เริ่มต้นทำนะครับนะนี่ ก็ได้ ใบชะพูมา จากหลังบ้าน นะ ก็ไปซื้อไข่มา4 ลูกเนี่ย ไข่เบอร์อะไรก็ไม่รู้นี่ นะ เป็นเบอร์ 1หรือเบอร์ 2ไม่รู้นะ นี่4 ลูก20 บาท แล้วก็แหนมนี่ฮะแหนม เนี่ย ก็ นี่ได้มา2 อัน2ห่อนะแหนมเดี๋ยวเราจะใส่แค่ห่อเดียวพอเพราะมันจะเยอะเกินไปมันผสมกับไข่4 ลูกนะ นี่ ต่อมาแล้วก็ ไอ้บี้แหนมให้ละเอียดก่อน ใส่ถ้วยลงไปนะขั้นแรก นะครับ นะฮะ ก่อนที่มาทำคลิปนี้ผมก็ทำกินหลายครั้งนะครับนะ ทำกินมาหลายครั้งแล้วมันอร่อยทุกครั้งเลย นะ ได้สูตรใหม่ๆก็ที่ไข่เจียวใส่ใบชะพูเนี่ยนะ เจียวแหนมใส่ใบชะพู นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนมหรือเป็นหมูสับนะก็ลองใส่ลองทำดูแล้ว นะครับ หมูสับกุ้งไข่เจียวหอยพวกนี้ใส่ใบชะพูลงไปหอมไม่ต้องใส่ใบกระเทียมเอ้ยไม่ต้องใส่กระเทียมนะ ไม่ใช่ใบกระเทียม ครับมีพริกก็หั่นพริกใส่หน่อยครับ นะแต่นี้ไม่ได้เตรียมพริกมา ไม่ได้ซื้อพริกมาเลยวันนี้นะ ปกติสมพริกอยู่ด้วยนี่ก็มีมาในแหนมแหละแต่ไม่พอมันน้อยไปนะต้องการรสชาติเผ็ดๆสักหน่อยหนึ่ง ใส่พริกลงไปได้เนี่ย นะ ที่ค้นพบสูตรนี้ เนื่องจาก นะทำไข่เจียว แบบรีบร้อนจะไปทำงานนะไม่มีอะไรกินไปซื้อข้าวไม่ทันช่วงเช้า ก็เลย ไม่มีกระเทียมนะ เลยเห็นใบชะพูเราก็มาใส่ดูสินะ พอมาใส่เราโอ้ อร่อยหอม นะ อร่อยหอม กิน รสชาติดีนะครับ มีคุณประโยชน์ทางสมุนไพรด้วยใบชะพูนะครับ นะ ต่อมาแล้วก็ตอกไข่ใส่นะครับส่วนใบชะพูไว้ใส่ที่หลังนะครับนะ นี่ ใส่เลย เนี่ย ใส่ทั้ง4 ใบ4 ลูกนี่ละไข่ อิ่มครับอิ่ม2 คน นะอิ่มสบายเลย กับข้าวสวยร้อนๆหุงใหม่ๆนะ หอมๆนะครับไป รับรอง ทำกินได้นะครับที่บ้านนะ นี่ลองดูครับ สูตรนี้ มีขายตามท้องตลาดหรือยังยังไม่มีมั้งนะ เนี่ย ตีไข่ให้แตก ผสมเข้ากับแหนม ค่อนข้างจะสั่น ต้องสั่นต้องสั่น เนี่ย ต่อไปก็ ปรุงเครื่อง เนี่ย จับอุ้ยรสดี เปิดยากแค่ แน่นเกินไป เนี่ยกระปุกรสดี ได้มาจาก ไอ้กระปุกน้ำสลัดนะ รสดีใส่ไปหน่อยๆแวบ เนี่ย ก็ผงชูรส อายิโนโมโตะ เนี่ย เทใส่กระปุกกาแฟไว้ จะได้ ง่ายนะ ใส่ลงไป นะพอเหมาะตามที่ต้องการ แล้วก็ ซอส ภูเขาทอง ซอสปรุงรส ไปจะให้เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม <laughs> น้ำปลาอีกหน่อยนึงน้ำปลาก็อย่าใส่เยอะนะครับ มันจะเค็มเหมือนกันเนี่ยแค่นี้พอ สำหรับไข่4 ลูก แหนมหนึ่ง ตามมาด้วย น้ำมันหอย ครับ1 ช้อนเนี่ยเคยไหม ไข่เจียวใส่น้ำมันหอยเนี่ย ตามแม่ครัว ซอสหอยนางรม โฆษณาให้พร้อมเลย เนี่ย ส่วนนี้ คลิปนี้ไม่มีส่วนได้เสียกับ เครื่องปรุงทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะ ไม่ว่าเป็นชูรสรสดี นะฮะ น้ำปลาซอส อะไรต่างๆที่ใส่ลงไป ไม่มีส่วนได้เสีย กับทางร้านทางบริษัทแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว นะครับเนี่ย ตีคนเข้ากันให้เรียบร้อยต่อมา แล้วก็หั่นใบชะพลูนะครับ ใบชะพลู เรียงกัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสักหน่อยหนึ่ง นะ นี่ แวบแวบม้วนม้วนม้วน หั่นเลยเจิบ เจิบ นี่ เสร็จเรียบร้อย ใส่ลงไปวับ เนี่ย คนให้เข้ากัน นะ คนให้เข้ากันให้เรียบร้อย เนี่ย ก็ได้ดีต่อมาก็ตั้งกระทะเขาเนี่ย กระทะ ไป ร้อนๆกระทะร้อนๆก่อนค่อยใส่น้ำมันลงไปนะ โอ้ย ไอ้หูจับกระทะก็หลวมหมดละ ย่อย เหม็นเลยขนมือ ไม่ ไปแรงเกินหน่อย ไปหน่อยไม่ใช่เกินหน่อย เนี่ย เอาละ ต่อมา ใส่น้ำมัน ลงไปนะ ถ้าร้อนเริ่มร้อนแล้ว นะ ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะ เนี่ยขนาดนี้พอนะครับ ก็กระจายน้ำมัน ให้ทั่วกระทะ ให้ความร้อนทั่วถึง ไข่จะได้ไม่ติดกระทะ เนี่ย เนี่ย เริ่มร้อนมากแล้วควันขึ้นละ นะ ควันขึ้นแล้ว แล้วก็เทไข่ลงไปคราวนี้ไข่เจียวเตรียมไว้เนี่ย วับนะ เนี่ย ก็เคี่ยวหน่อย ไฟแรง นะ เบาแก๊สลงมาขนาดพอปานกลางนะ เนี่ย เกลี่ยกระจายให้ทั่วๆนะทั้งใบชะพลูแหนม เนี่ย กลิ่นหอมกลิ่นหอม หอมดีหอมดี ทำให้แห้งๆนะกับกรอบสักหน่อยหนึ่ง นะครับ จะเป็นแผ่นหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้ทำกินบ่อยนะครับ ใครต้องการทดลอง ทำได้เลยใบชะพลู ข้างบ้านหลังบ้านไม่มีก็ตลาดสิครับรออะไร นะ รสชาติอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการนะจากใบชะพลู เป็นสมุนไพร นะ เป็นสมุนไพรมีประโยชน์สรรพคุณอะไรทางไรบ้างนั้นดูทางได้ทาง Google YouTube ที่เขาโฆษณากันนะ ที่เขาบอกกัน มีอะไรบ้างไม่รู้ผมก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> เนี่ย นะ เริ่มละเริ่มละเริ่มละ เริ่มจะได้ทีละเหลืองอลามละ กลับมาอีกด้านแหม กลับมาอีกด้าน เริ่มหอมละแหม พลิกไปพลิกมาโอ้ หักเสียเลย เนี่ย กับกรอบสักหน่อย วับ หอมดีแท้ เอาละคราวนี้ ได้ที่ละปิดแก๊สปิดแก๊สเหลืองอลาม หอมกลุ่นน่ากิน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มา เราก็ใส่ถ้วย
มันยอดมาก
นี่เลยไม่ต้องใส่จานละใส่ถ้วยที่ เราใช้ตีไข่ผสมนี่แหละนี่ วับ มา เห็นไหมเห็นไหม เป็นแผ่นดีหอมดีแท้ๆนี่ครับกับข้าวสวยร้อนๆนะ ตอนนี้ อร่อยเหาะ อย่าบอกใครนะครับสำหรับคลิปนี้ คงจะจบลงแค่นี้นะครับนะครับอย่าลืมนะท่านดูใหม่ที่ดูเก่าที่จะติดตามก็กดติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งครับกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นความรู้วิทยาทานของคนทั่วไปนะครับนะเอาละต่อไปจะได้กินข้าวกันแล้วคราวนี้อร่อย แซ่บ